สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับเดอะเงาะ ชาแนล นะครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Online นะครับผม โอเควันนี้จะมาทำการ test เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยข้องใจมากเลยกับไอ้ธนู บวก5 2AS เนี่ยว่ามันแรงจริงไหมหรือว่าบวก7 2AS เนี่ยมันแรงจริงหรือเปล่า แล้วมันต่างกันเยอะแค่ไหนซึ่งผมก็ตอบไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีของมา test แต่วันนี้ผมมีของมา test แล้วครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่ามันต่างกันขนาดไหนมันคุ้มค่าไหมระหว่างธนูอันละ8ล้านกับธนูอันละ20กว่าล้าน เดี๋ยวเราลองดูกันแล้วกันนะว่าระหว่าง8ล้านกับ20กว่าล้านเนี่ยอะไรมันจะคุ้มค่ากว่ากัน ก็ลองคิดกันดูเองด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิด damage ให้ดูผมจะ test จาก alarm ก่อนแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวผมขอ buff ก่อน เราจะเริ่มจากยิงธรรมดาก่อนนะครับผม เราจะ test จากยิงธรรมดาก่อน มาอันนี้บวก7นะครับ 2AS โอเค ยิง alarm อยู่ที่506 502ครับต่ำสุด502ต่ำสุดแล้วก็แรงสุดเนี่ยคือ532 502กับ532ดีดห่างกัน30ลองดูอีกทีครับผม ก็จะยิง500ขึ้นครับผม อันนี้ยังไม่นับนะครับยิงสเกลเล่นไปก่อน โอเค เอาอีกตัวครับผม ประมาณ502ต่ำสุดนะแล้วก็สูงสุดเนี่ย532เท่าที่ผมเห็นนะ โอเคต่อมาเรามาดูธนูบวก5กัน ป้าบ ก็มี400ปลายหลุดมา ต่ำสุดน่าจะเป็น491ครับผม เท่าที่เห็นนะ491แล้วก็สูงสุดที่520 491กับ520 522ซึ่ง ลองดูแล้วนะครับผมว่ามันห่างกันถ้าเราจะเทียบจริงๆอ่ะมันยิงก็ห่างแค่หลักสิบเองครับ10กว่าๆเห็นป่ะลองดูอีก เชื่อเยอะเกิน โอเคลองดูครับ เห็นนะ ดู damage ขึ้นได้เลย เนี่ย492เนี่ยเท่าที่ผมเห็นมันต่ำสุดแล้ว สูงสุดของมันก็คือ533นะ สำหรับบวก5อ่ะเราลองอีกรอบลองใส่บวก7อีกทีหนึ่งครับผม ผมว่ามันยิงต่างกันนิดเดียวเองนะ อันนี้บวก7นะ เอ้ยบวก7ก็มี502นะ อ๋อลืมไปครับบวก7ก็คือต่ำสุดคือ502แล้วก็สูงสุดเท่าที่เห็นเนี่ย มัน532อ่ะ เดี๋ยวทีนี้ เอาง่ายๆอ่ะผมว่ามันต่างกันแค่หลัก10อ่ะ10กว่าๆเองครับผมทีนี้เรามาลองดูการเบิ้ลแล้วกันนะว่าการเบิ้ลเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวขอเติมอีกรอบนึง ผมก็ test ให้เห็นเลยนะครับผม เราจะเริ่มที่บวก7ก่อนนะ double ไป โอ้ยมีไม่ถึง 2,000 เหมือนกันแฮะ โอเคครับ ไง ก็ มีเบาสุดเนี่ย มีไม่ถึงด้วยนะครับก็คือ997ดอกละ997 1,800 กว่า เดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่งครับผม อยู่ไหนเอ่ย ตามหลักเดินวนอยู่แถวนี้ก็น่าจะเจอเต็มไปหมดแล้วนี่ครับ ดูเป็นตัวเลขแล้วกันครับ2010 2056 2100 2056 2056ครับผม โอเคคราวนี้เรามาดูที่ธนูบวก5บ้าง ไหนๆก็ผ่านแล้วขอเติมอีกสักทีนึง เจอแล้วครับผมอันนี้บวก5นะครับผม ป้าเข้าไป 2064 2068 2064 2016 2064 1978เฮ้ย ทำไมธนูบวก5มันแรงกว่าวะ ธนูบวก5ก็เบิ้ลแรงเหมือนกันนะ ผมพูดได้เลยว่ามันพอกันเลยครับผมระหว่างบวก5กับบวก7เนี่ยลองดูอีกตัวแล้วกันนะ เนี่ย2022 1966 2064 2000 2000 2010 2040 2012โหเวลาเบิ้ลก็เกาะอยู่ใน 2,000 ตลอดนะ เดี๋ยวเราลองดูบวก7อีกครั้งหนึ่งครับผม บวก7นะ2092 2074 2100 2018 2084 2100 2084 2090 2070 2100 2000ผมว่า damage มันค่อนข้างจะแกว่งนะครับผม นี่บวก7นะเนี่ย ถ้าถามความคิดเห็นผมนะ ผมบอกเลยผมว่ามันพอๆกันเลยครับผมระหว่างบวก5กับบวก7ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าธนูอันละ7ล้านกว่าผมตีให้เลยนะเป็น8ล้านกับธนูอันละ20กว่าล้านอ่ะ22 22ล้าน23ล้านอ่ะ ก็ลองคิดดูแล้วกันครับว่าควรจะใช้อะไรแล้วก็อันไหนน่าใช้กว่ากันนะผม คราวนี้เราลองยิงตัว บางๆดูบ้างอย่าง Skeleton Archer อ่ะอันนี้บวก7นะครับยิงธรรมดา ธนูมันบั๊กหรือเปล่าวะ ทำไมมัน ดูก้องแก๊งจังอ๋อไม่ได้อิมครับเอาใหม่ โอเคครับอันเมื่อกี้ไม่เอานะครับผมลืมไปผมไม่ได้อิม มาบวก7มา เราจะไปหากระดูกแล้วกันนะครับผม Skeleton Archer มันอยู่ไหนหมดวะ อ่ะ ยิงธรรมดาครับ770กว่าโอ้ ต่ำสุดเท่าที่เห็นก็คือ747ถึง780ครับ เราลองไปหาตัวบางๆตีดูครับว่ามันจะห่างกว่ากันเยอะไหมผมคิดว่ามันน่าจะห่างกว่ากันเยอะอ่ะก็คือเอาถ้าเราเอาไปตีตัวที่แบบว่าถึกๆอ่ะ damage มันก็จะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับ อ่ะ เนี่ย738ถึง776ต่อไปเป็นบวก5นะครับผม เดี๋ยวผมหาก่อนนี่ไงเจอแล้ว ป้าบเข้าไป ดูดิ740อ่ะ740 760 763มันแทบไม่ต่างกันเลยครับผมระหว่างบวก5กับบวก7เนี่ย นี่เพื่อนผมนี่หว่า เนี่ย ดูดิผมว่ามันก็โอ้โหเฮียมันจะเยอะไปละ เฮ้ย <laughs> ตายเลย ช่างมันไม่เป็นไรครับโอเค ก็ ประมาณนี้ครับผม ตามที่ผมลองเทสให้ดูแล้วระหว่าง บวก5กับบวก7ซึ่ง ผมว่ามันถ้าเอาตามความรู้สึกเราเวลายิงอะนะ ผมว่ามันไม่ต่างกันหรอกผมว่ามันยิงพอๆกัน ถ้ามันจะเทียบในการยิงธรรมดาแล้วเนี่ยมันก็ห่างกันแค่หลักสิบครับผม10อะ แค่หลักสิบ หลักสิบกับเงินน่ะกว่าล้านน่ะสำหรับเซิร์ฟเจลปี้เนี่ยก็ลองคิดดูแล้วกันครับผมลองตัดสินใจกันดูว่าระหว่างธนูบวก5กับธนูบวก7เนี่ย คุณควรจะใช้อะไรมากกว่ากัน แต่ถ้าสำหรับผมอะถ้าเป็นผมอะนะ ผมว่าบวก5พอครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการจะทำ damage จัดๆเป็นตัว carry เลยสาย carry เลยก็จัดบวก7ไปเลยครับผม ตัวผมเองก็อยากได้นะแต่เอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะต้องจัดเสื้อกล้ามกางเกงในก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย มาจัดเจ้าตัวนี้ครับเพราะว่าจากที่ผมได้ลองแล้วมันก็ ห่างกันไม่มากครับพอๆกันโอเคครับก็ฝากไว้กันนะครับผมเดอะเงาะ ชาแนลนะครับผมชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็ท้ายสุดนี้ครับอย่าลืมครับ 8M กับ20 กว่า M เลือกเอาครับผมจะใช้อะไร ไปแล้วครับบ๊ายบาย